ครับ สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ซีรีส์ Star Wars Helmet Replica Collection นะฮะ ก็คือซีรีส์นี้นี่ก็คือจะเป็นการ เอาพวกหมวกพวกหน้ากากหรือตัวละครเนี่ย เอามาย่อขยายไอเอามาย่อขนาดให้เหลือสเกลหนึ่งต่อหกนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยบันไดก็เคยทำออกมาก็คือเป็นของไรเดอร์กับอุลตร้าแมนนะฮะ แต่อันนี้คือในช่วงเมื่อปีสองปีมาเนี่ย บันไดได้ลิขสิทธิ์ของ Star Wars มานะฮะ ก็คือ เมื่อได้มาก็ไม่พลาดจะเอามาลงซีรีส์นี้นะฮะ อันนี้เป็น ซีรีส์ ที่ออกมาในตอนแรกครับ เป็นซีรีส์ที่หนึ่งนะฮะ ก็ มีทั้งหมดด้วยกันหกแบบนะฮะ ก็ หลักๆก็คือจะมี ตัวละครหลักๆที่ ยอดนิยมอ่ะก็คือที่ทุกคนรู้จักกันแน่ๆก็คืออย่าง Darth Vader Stormtrooper อาร์ ทู ดี ทู ซี พี โอ แล้วก็ Boba Fett นะฮะ ก็คือ safe ก่อนนะฮะ เพื่อกลัวขายไม่ออกอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือ ตัวสินค้าเนี่ยก็คือจะมาเป็นกล่อง เล็กนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมซื้อมาเป็นกล่อง กล่องอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จะบอกว่ายกแพ็คมาหกอ่าแพ็คหกกล่องนะ ก็คือตัวกล่องที่ใส่เป็นแพ็คใหญ่เนี่ยก็คือจะออกอ่าพิมพ์เป็นสีอ่าขาวดำนะฮะ เพื่อประหยัดต้นทุน แต่ว่าดูดี แล้วก็เคลือบมัน อย่างดีเลยสปอตอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เคลือบ ยู วี ลงเงาอย่างดีเลยนะฮะ ก็คือตัวกล่องเนี่ย จะมาในรูปของ Darth Vader นะฮะ <coughs> ก็ แล้วก็จุดเด่นของชุดนี้อีกชุดหนึ่งก็คือจะแถม คิว อาร์ code นะ ไว้สำหรับ สแกนแล้วก็ โหลด wallpaper ได้นะฮะ มีถึง ห้าสิบสี่ แบบเลยมั้งฮะ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่หลักๆคือคือจะประมาณเนี้ยนะฮะ ก็คืออย่างที่บอกไว้แล้วก็มี หก แบบนะฮะ แล้วก็บอกว่า line up ก็มีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนเล็กๆน้อยๆอ่า นี่ สังเกตตรงนี้ดีๆนะฮะ Star Wars เป็นของดิสนีย์แล้วนะฮะ เป็นการยืนยันอย่างแน่ชัดแล้วว่าเป็นของดิสนีย์อ่ะ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรก็มีแค่นี้นะฮะ อันนะฮะ พอแกะกล่องใหญ่มาเนี่ยเราก็จะพบกล่องเล็กอย่างนี้นะฮะ ก็คือ เป็นกล่องที่ต้องแรนดอมนะฮะ ไม่สามารถเลือกแบบได้นะฮะ แต่อันนี้ผมให้ทางร้านเขาเลือกแบบให้แล้วล่ะ นะ ก็คือได้ทุกแบบยกเว้นแบบลับนะฮะ ก็คือ เนี่ย ก็หน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นรูปหน้าของ Darth Vader ดูแบบ ดูแบบเขาเรียกอะไร ขรึม นะฮะแล้วก็ดูมีแบบว่าความเท่ลุ่มลึกอะไรประมาณนี้นะฮะด้านข้างก็จะเป็น บอกรายละเอียดว่ามีแบบอะไรบ้างนะฮะก็มี Vader Darth Vader นะ Stormtrooper TIE Fighter Pilot นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ ทู ดี ทู ซี ทรี พี โอ แล้วก็ Boba Fett แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เอ่อ เป็นแบบ Secret นะฮะก็คือ เป็น Darth Vader Hologram นะฮะเดี๋ยวผมจะ research ภาพให้ดูนะฮะ อ่าละแล้วก็ด้านหลัง เนี่ยนะฮะก็โชว์สินค้าด้านบนแล้วก็ข้างบนนี่ก็จะใช้โลโก้ Star Wars โดดๆเลยนะฮะ <coughs> คำเตือน ประมาณนี้นะมาละเรามาดูสินค้าข้างในก่อน กันเลยดีกว่านะฮะแหมพูดผิดพูดถูก อ่ะนะครับแบบแรกของเราก็คือ Stormtrooper นะ ก็ ตัวสินค้าเนี่ยก็จะมาเป็นหัวกับฐานแยกนี้นะครับตัวฐานก็จะมาฐานเลยคือกลวงนะฮะแล้วก็พิมพ์ โลโก้ Lucasfilm นะฮะแล้วก็ล็อตนี้เนี่ยจะผลิตใน อินโดนีเซียนะซึ่งเป็นฐานการผลิตใหม่ของบันไดนะฮะ นะฮะเรามาดูตัวสินค้ากันนะฮะก็คือ ตัวหัวเนี่ยทำออกมาได้อย่าง ได้อารมณ์นะฮะแต่ว่ามันจะมี รอยต่อตรงนี้ นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมีการลงสีนะเนี่ย แล้วก็ดวงตาถ้าสังเกตดีๆก็จะเป็นแบบ สี ดำแต่ว่าเป็นดำเฉดเขียวนะเพราะว่าเลนเลนที่ใช้ทำตาของ Stormtrooper เนี่ยจะออกสีเขียวๆนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการสกรีนเอานะเพราะว่าของตัวไอของ prop ที่ใช้ในหนังจริงเนี่ยมันเป็นสติ๊กเกอร์ครับก็คือติดตรงนี้ตรงนี้นะแล้วก็ ตรงนี้ละเอียดมาก ก็น่าจะเป็นการใช้ การปั้นแบบ ในคอมพิวเตอร์นะรายละเอียดเลยแบบคมชัดนะฮะ นี่นะฮะ Stormtrooper อ่ะนะฮะก็ตัวนี้ก็คือ TIE Fighter Pilot นะฮะก็เป็น พลขับนะของยาน TIE Fighter นะฮะ หลักๆเนี่ยส่วนหัวเนี่ยถ้าเทียบกันนะฮะก็จะเหมือนกับคล้ายๆดีกว่าส่วนหน้าเนี่ยก็จะคล้ายกับ Stormtrooper นะฮะเหมือนเอา Stormtrooper มาย้อมแมวแต่เพิ่มหมวกกันน็อกของนักบินเข้าไปนะฮะแล้วก็พิเศษตัวนี้พิเศษคือว่ามันจะมีท่อแล้วตรงตรงเนี้ยจะเป็นแผงควบคุมที่หน้าอกนะเนี่ย ติดยาวมาเลยนะฮะลงสีได้อย่าง ชัดเจนนะคมตรงนี้คมมากแล้วก็สกรีนลายจักรวรรดิทั้งสองด้านตรงนี้นะฮะ Empire นะ ไม่ใช่รัดหน้านะ Empire อ่ะเนี่ย ก็หลักๆก็เป็นสีดำแต่ความเงาจะสู้ในหนังไม่ได้นะก็จะเป็นแบบสีเนื้อพลาสติกพลาสติกหน่อยนะฮะ โดยรวมก็ออกมาทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะ อ่ะครับ อันนี้ก็คือ ซี ทรี พี โอ นะ หรือว่าในกลุ่มพวกพระเอกจะเรียก ชื่อเล่นว่า ที พี โอ นะฮะ ก็ตัวสินค้าก็ทำออกมาได้อย่างละเอียดนะ แต่ว่าสีทองเนี่ยมันจะเป็นสีออกทองเมทัลลิก ไม่ใช่ทองแบบโครเมียมแบบที่เราเห็นในหนังนะ แล้วก็ดวงตาเนี่ยจะเป็นวัสดุ อ่าใส แต่ว่าลงสีแบบเหมือนเป็นแบบ layer สองชั้นอ่ะ คือชั้นแรกมันจะเป็น อ่าสีเหลืองแล้วก็มีจุดดำชั้นเอ่อ layer ที่สองนี่ก็จะเป็นแบบ ตารางตาราง แล้วซ้อนกันมันดูมีมิติดี นะฮะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ ก็คือรู้สึกว่าจะผิดคอนเซปต์ helmet ซะหน่อย แต่ว่าอารมณ์ว่าเขาอยากจะออกอะเนาะ แล้วก็ดูสเกลเนี่ยมันไม่น่าจะหนึ่งต่อหกซะเท่าไหร่นะฮะ ก็คือ เป็น อาร์ ทู ดี ทู นะ คือมี ซี ทรี พี โอ จะขาด R อาร์ ทู ดี ทู นี่คงเป็นไปไม่ได้นะฮะ ก็ อันนี้นี่รู้สึกว่าสเกลมันจะไม่หนึ่งต่อหก คือคือมาในลักษณะ bust ซะมากกว่าที่จะเป็น อ่า helmet replica เป็น replica ที่เป็นหมวกนะ แต่จริงๆเนี่ย อาร์ ทู ดี ทู ในอ่าเวอร์ชันคลาสสิกนะ ในยุค เจ็ดสิบ หรือว่าไตไตภาคแรกอ่ะ ก็คือ สี่ห้าหก อ่ะ ก็คือ มีคนใส่ชุดข้างในนะฮะ เป็นชุดคือถ้าเป็นแบบตอนอยู่นิ่งๆ แบบเดินอะไรเงี้ย ก็คือคนใส่ก็คือเคนนี่เบเกอร์นะฮะ เดี๋ยวจะ research รูปให้ดูนะเคนนี่เบเกอร์ ก็เป็นคนสวมใส่ชุดนะฮะ ตัวสินค้าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ รายละเอียดคมเลย แล้วก็ตัวสีน้ำเงินเนี่ย มันเป็นลักษณะ ไม่เชิงจะ metallic นะ ก็คือเหมือนจะแบบ ทาสีเงินไปนี่แหละ แล้วก็เอาสีน้ำเงินเคลียร์ทาทับลงไปนะฮะ รายละเอียดคมมาก สวยเลยทีเดียว ก็คือถึงจะผิดคอนเซปต์หน่อยแต่ผมก็ชอบนะ ชอบ น่าทำทั้งตัวเลยนะฮะ ก็โอเคอะตัวเนี้ย มาถึงกับอ่ามาถึงตัวละครที่ เป็นตัวละครที่พูดน้อยนะ แต่ความนิยมนี่ระดับ แบบ top ของ Star Wars เลยนะสำหรับนักล่าเงินรางวัลโบบาเฟตนะ ก็ตัวสินค้าก็ทำออกมาได้ ดีทีเดียวนะฮะ รอยถลอกเนี่ย อาจจะดูเหมือนแบบว่าเขาก็ทอสีหรืออะไรแต่จริงๆเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการพิมพ์แบบ tempo ลงบนเนื้อพลาสติกนะ เนี่ย ก็ถ้าดูของจริงนี่มันจะหลอกๆตาหน่อย แต่ว่าพอดูผ่านกล้องเนี่ย มันก็ไม่เลวนะ ก็ทำมาได้ดีนะฮะเอ่อตรงนี้ก็เป็นอ่าวัสดุค่อนข้างจะ แข็งๆอ่ะแข็งแต่บางอ่ะ เวลาเล่นอะไรเนี่ยระวังหน่อยนะหักกันง่ายๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือรอยถลอกตามจุดต่างๆเนี่ย สกรีนออกมาครบถ้วนเลย เห็นเห็นเขาบอกกันว่านะฮะ หมวกเนี่ย ถ้าเป็นพ็อปในหนังเนี่ยทำมาหลายอันนะ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยก็มีรอยถลอกเหมือนกันแบบเด๊ะๆเลย ซึ่งเหมือนกับว่ารอยถลอกเนี่ยเขาผ่านการออกแบบมาแล้วนะว่ามันต้องถลอกประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ โดยรวมนี้ก็ ชอบเลยนะฮะตัวนี้ มาแล้วนะฮะมาในแบบสุดท้ายนะฮะซึ่งจัดว่าเป็นลูกชิ้นของเซตนี้เลยทีเดียวนะฮะสำหรับท่านลอร์ดนะดาร์ธเวเดอร์นะฮะหรือว่าถ้าใครดูเด็กยุคใหม่ที่ดู Force Awakens นะก็จะเรียกว่าท่านตานะฮะ เป็นตาของไอ้ไอ้เกลียนหัวร้อนนะ <laughs> ก็คือลอร์ดดาร์ธเวเดอร์ก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างดี อ่าส่วนหมวกเนี่ยเงาค่อนข้างทำออกมาออกมาได้ดีนะแต่ว่าส่วนหน้ากากเนี่ยมันเงาแค่ตานะส่วนที่เป็นสีดำดำดำอมแดงนิดๆนะ แต่ว่าตรงหน้ากากไม่เงาเลยนะฮะ ซึ่ง ไม่รู้นะว่าเขาทำตามอของ Episode โฟร์หรือเปล่าแต่ว่า หน้ามันไม่เงาเลย ดูยังไงก็ไม่เงานะฮะแต่โดยรวมก็รายละเอียดคมนะคมมากคมแม้กระทั่งว่า ตรงน็อตตรงเนี้ย มันมีดอกน็อตอะไรอยู่อ่ะเป็นแบบเป็นรอยหยักๆหยักของน็อตแหละ ทำรายทำรายละเอียดออกมาได้ ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะ เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวอ่า Star Wars Helmet Replica นะฮะซีรีส์หนึ่งนะฮะ ก็ เป็นยังไงบ้างครับชอบหรือไม่ชอบยังไงสามารถ Subscribe อ่าสามารถกดถูกใจหรือ Subscribe กันได้นะฮะ ก็แล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามดูกันมาจนจบนะฮะสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ